คำว่าย่อมไม่ล่วงคนมีปัญญาหมายความว่าธรรมดาคนมีสิริมีทรัพย์ มีความเป็นใหญ่ย่อมไม่เหนือกว่าคนมีปัญญาไปได้อธิบายว่า ไม่มีใครเลยที่เกิดความสงสัยในอัตถะคือประโยชน์และอนัตถะคือไม่มีประโยชน์ ได้แก่มีโทษขึ้นแล้ว ผ่านเลยคนมีปัญญาไปแทบเท้าของคนเขลาผู้เป็นอิสระเป็นใหญ่แต่ย่อมได้การวินิจฉัยแทบเท้าของคนมีปัญญาเท่านั้น ก็คิดกันแทบตาย12ปีว่าอะไรเป็นมงคลอะไรเป็นมงคล ไปถามใครก็ไม่มีใครตอบได้12ปี จนมาถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ตอบให้เลยว่าการไม่คบคนพาลทั้งหลาย การคบแต่บัณฑิตทั้งหลายการบูชาบุคคลที่ควรบูชา ข้อเหล่านี้แหละเป็น มงคลอันสูงสุดนี่ เห็นไหมเนี่ย ถามกันไปถามกันมามนุษย์เทวดา12ปีตอบไม่ได้ มาพบพุทธเจ้าผู้มีปัญญา1นาทีตอบได้หมดเลย เห็นไหมนะ แม้ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นนะ เราก็คิดกัน ตามภาษาคนบ้าๆบอๆว่า เราเป็นใหญ่มีลาภมียศมีอำนาจนี่แหละ คือคนประเสริฐลืมไปว่า ชราพยาธิมรณะราคะโทสะโมหะเคาะกะโหลกอยู่ทุกวัน เตรียมตัวตายบ้างนะจ๊ะ พระราชาทรงสดับดังนั้นแล้วจึงตรัสถามเสนกะว่าจะแก้อย่างไรเสนกะกราบทูลว่าโปรดฟังเถิดพระเจ้าข้าแล้วกล่าวคาถานี้ว่า แม้หากว่าคนมียศผู้ไม่สำรวม อยู่ในที่วินิจฉัยก็อยู่ในศาลนะ กล่าวข้อความแก่ชนเหล่าอื่นผู้ไม่สำรวมนี่ก็คือไม่มีศีล คำของผู้นั้นย่อมฟังขึ้นในท่ามกลางบริษัท คนโง่ทั้งหลาย ก็ยกย่องคนมียศ แต่ไม่มีศีลอย่างนี้แหละ คนมีปัญญายังคนมีสติให้ทำตามถ้อยคำของตนหาได้ไหม ข้าพระองค์เห็นความดังนี้จึงทูลว่าคนมีปัญญาเป็นคนต่ำต้อยคนมีสิริเป็นคนประเสริฐแท้อ้างเหตุผล ดูเหมือนจะ เข้าท่าดีนะ ในบรรดาคำเหล่านั้นคำว่าแม้หากว่า หากว่าก็คือสมมุติขึ้นมาว่าคนมียศผู้ไม่สำรวมอยู่ในที่วินิจฉัยเนี่ย อธิบายว่าถ้าคนมียศเป็นคนไม่สำรวมกายคือเป็นคนทุศีล ฆ่าสัตว์เป็นประจำโกง ทรัพย์คนอื่นโกงเวลาคนอื่นโกงมันทุกอย่างนั่นแหละนะ อยู่ในที่วินิจฉัย หมายความว่าคนมียศดำรงอยู่ในที่วินิจฉัย คือไปเป็น ศาลนะผู้พิพากษานะกล่าวข้อความแก่คนเหล่าอื่นเมื่อเขาซึ่งแวดล้อมไปด้วยบริวารใหญ่กล่าวมุสา กล่าวโกหก ทำให้เป็นเจ้าของบ้างให้ไม่เป็นเจ้าของบ้าง ในโรงศาลนั่นแหละเป็นที่วินิจฉัยคำของเขานั่นแหละย่อมฟังขึ้น ใครๆก็ต้องเชื่อถือ คนมีปัญญาย่อมยังคนมีสิริต่ำช้าให้ทำตามถ้อยคำไม่ได้เพราะเหตุนั้นคนมีปัญญา จึงเป็นคนต่ำช้าคนมีสิริจึงเป็นคนประเสริฐแท้ เหตุผล น่าฟังจริงๆนะ เหมือนกับคนในยุคสมัยนี้เลยนะมีเงินสักอย่าง ไม่มีความผิดอะไร ทำชั่วก็ไม่มีใคร กล้า มาจัดการ หรือ มีเงินทำกรรมชั่ว ก็เอาเงินฟาดหัวไอ้เจ้าหน้าที่ให้มันเปลี่ยนเป็น คน ไม่ผิดซะก็ได้นะ เมื่อพระราชาตรัสถามมโหสถอีกว่าพอจะแก้อย่างไรมโหสถบัณฑิตจึงกราบทูลว่าโปรดฟังเถิดพระเจ้าข้า เสนกะคนเขาจะรู้อะไรดูอยู่แค่โลกนี้เท่านั้นไม่ดูไปถึงปรโลกไม่ดูไปโลกหน้าคนเราไม่ค่อยดูหรอก อย่าว่าแต่โลกหน้าเลย แค่เขาแต่งตัวมา ดีๆซะหน่อยแต่เขาเป็นโจรนะ ก็ยังเชื่อถือเขาซะแล้วว่าคนนี้น่าจะเป็นคนดีร่ำรวย มียศถาบรรดาศักดิ์เพราะว่าแต่งตัวเท่มานะแต่มันเป็นโจรนะ แล้วกล่าวคาถานี้ว่าคนเขามีปัญญาน้อย ก็คือไม่มีปัญญากล่าวมุสาพูดคำไม่จริงเพราะเหตุแห่งคนอื่นบ้างเพราะเหตุแห่งตนบ้างเป็นพยานเท็จ พยานโกง คนเขานั้นถูกติเตียนในท่ามกลางที่ประชุมภายหลังเขาจะไปทุกขตินี่ คนมีปัญญาเขามองไกลนะ ข้าพระองค์เห็นความดังนี้จึงกราบทูลว่าคนมีปัญญาเท่านั้น เป็นคนประเสริฐคนเขามียศหาประเสริฐไม่ ก็พูดคำไม่จริงไปไม่รู้หรอก ว่าไอ้กรรมที่ พูดคำไม่จริงน่ะ มันให้ผลได้จริงๆนะ คุณจะพูดไม่จริงอย่างไรมันก็ไม่จริงอยู่อย่างนั้นแหละแต่ไอ้กรรมที่คุณพูดน่ะมันเป็นเรื่องจริง นะ คุณก็ต้องได้รับผล คุณจะพูดยังไงว่าผมเป็นคนดีเป็นคนบริสุทธิ์มีศีลมีศรัทธา มี อะไรดีทุกอย่างแต่มันเป็นคำโกหก คุณไม่ได้หรอก ไอ้ ความดีที่คุณอวดอ้างไปนะแต่คุณได้กรรมชั่วที่คุณโกหกนั่นแหละ เสนากะกล่าวคาถานี้ว่าถ้าคนมีปัญญาดุจแผ่นดินไม่มีที่อยู่ ทำยังไงมีทรัพย์น้อยเป็นคนเข็ญใจกล่าวแม้ข้อความคำของเขานั้นย่อมฟังไม่ขึ้นในท่ามกลางญาติ และสิริความเป็นใหญ่ย่อมไม่มีแก่คนมีปัญญา ข้าพระองค์เห็นความดังนี้จึงกราบทูลว่าคนมีปัญญาเป็นคนต่ำต้อยคนมีสิริเท่านั้นเป็นคนประเสริฐนี่ จะรู้อะไรแค่ไหนแต่เป็นคนยากจนเข็ญใจนะไม่มีใครฟัง แม้ไปพูดกับหมู่ญาติญาติมันก็ไม่ฟังนะ ทำไม เสียงของปัญญามันไม่มี มันเบาแต่เสียงของทรัพย์มันดังเพราะคนเรา มีตัณหาเป็นเพื่อนมีตัณหาเป็นเจ้านาย ก็เห็นว่าถ้าเรา อยากจะได้ความสุขต้องมีทรัพย์แน่ หารู้ไหมนะ ทรัพย์ เครื่องปลื้มใจของผู้ไม่มีศรัทธารวมทั้งไม่มีปัญญาด้วยย่อมมีเพื่อความ ชิบหายเท่านั้น จำใส่กะโหลกไว้เลย หรือไม่ใส่กะโหลกก็ได้จำใส่ สัญญา สังขารวิญญาณ เอาไว้บ้างนะ นั่นแหละเป็นเรื่องมีประโยชน์ บรรดาคำเหล่านั้น ถ้าคนมีปัญญาดุจแผ่นดินเนี่ย แม้กล่าวข้อความคือถ้ากล่าวเหตุการณ์ในท่ามกลางญาติในท่ามกลางชุมชนใหญ่โตนะ เพราะฉะนั้นย่อมไม่มีใครฟังนะ สิริก็เลยไม่มีแก่คนมีปัญญาอาจารย์เสนกะแสดงว่า ธรรมดาสิริ ความเป็นใหญ่แม้จะมีอยู่ตามปกติถึงความเป็นยอดความงามแห่งสิริ ก็ไม่มีแก่ผู้มีปัญญานั่นแหละด้วยว่าผู้มีปัญญานั้นย่อมไม่ปรากฏในสำนักของผู้มีสิริประดุจหิ่งห้อย ในเวลาพระอาทิตย์ขึ้นก็มีใครเห็นแสงหิ่งห้อยหรอก เห็นแต่แสงอาทิตย์ ก็ดูเหมือนว่า คนมีทรัพย์เท่านั้นแหละ มันจึงจะเป็นใหญ่อยู่ในโลกนี้ได้ เมื่อพระราชาตรัสถามมโหสถอีกว่าพ่อจะแก้อย่างไรมโหสถบัณฑิตจึงกราบทูลว่าเสนกะจะรู้อะไรดูอยู่แค่โลกนี้เท่านั้น ก็แน่นอนมันไม่มีปัญญามันจะไปดูโลกหน้ายังไงโลกนี้ยังดูไม่รู้เรื่องเลย ดูไม่ดูไปถึงปรโลกโลกหน้าแล้วกล่าวคาถานี้ว่า คนมีปัญญาดุจแผ่นดินไม่กล่าวคำหล่อแหละกล่าวแต่คำจริง คือไม่กล่าวคำโกหกเพื่อเหตุคือเพื่อ ให้ผู้อื่นชนะคดี เพื่อเหตุของผู้อื่นหรือแม้ของตนคนผู้นั้นอันมหาชนบูชาแล้วในท่ามกลางที่ประชุม ภายหลังเขาจะไปสุคติ ข้าพระองค์เห็นความดังนี้จึงกราบทูลว่าคนมีปัญญาเท่านั้นเป็นคนประเสริฐคนเขามียศหาประเสริฐไม่ มันพูดกัน คนละเหตุผลเลยนะ ไอ้นั่นก็ จะตะบี้ตะบันพูดอยู่เสมอว่า ทรัพย์เท่านั้นทำให้ได้ดีทุกเรื่อง ยศเท่านั้น ทำให้ได้ประโยชน์สุขทุกเรื่อง ลำดับนั้นเสนกะก็กล่าวคาถานี้ว่า ช้างโคม้ากุณฑลแก้วมณีและนารีทั้งหลายเกิดในสกุลมั่งคั่ง ทั้งหมดนั้นย่อมเป็นอุปโภคคือเครื่องใช้ของบุรุษผู้มีอิสระก็คือผู้เป็นใหญ่อิสระหมายถึงผู้มียศเป็นใหญ่ สัตว์ผู้ไม่มีอิสระไม่มียศเนี่ยก็เป็นอุปโภคของผู้มีอิสระ ถึงแม้ เรามีปัญญาแต่เราไม่มียศเราก็ต้องไปเป็นคนรับใช้ของผู้มียศนะ ข้าพระองค์เห็นความดังนี้จึงกราบทูลว่าคนมีปัญญาเป็นคนต่ำต้อยคนมีสิริเท่านั้นเป็นคนประเสริฐ อธิบายคำว่า สัตว์ผู้ไม่มีอิสระคือไม่มียศเนี่ยก็เป็นเครื่องอุปโภคของผู้มีอิสระ คือผู้มียศใหญ่เนี่ย ก็จะสามารถ ให้คนไม่มียศมาเป็น ลูกน้องบริวารตน คำว่าผู้ไม่มีอิสระนี่ก็หมายความว่า มิใช่แต่นารีนะ เหล่านั้นเท่านั้น นะผู้หญิงก็ ชอบทรัพย์ก็ต้องไปหาคนร่ำรวย ที่เป็นอุปโภค ที่แท้สัตว์ทั้งหลายผู้ไม่มีอิสระทั้งหมดทีเดียวย่อมเป็นอุปโภคของผู้มีอิสระนั้น ใครก็ตาม ถ้าไม่มียศใหญ่แล้วก็ต้องเป็นผู้รับใช้คนที่มียศใหญ่เท่านั้นเองก็ไม่เป็นไรนะ ก็เป็นเรื่องปกติของชนในโลก ชนในโลกเขาก็ เห็นว่า ทรัพย์เป็นใหญ่เพราะเขาอยากได้ ก็เลยจำเป็นต้องไปให้คนที่มีทรัพย์มียศใช้สอย ลำดับนั้นมโหสถบัณฑิตกล่าวว่าเสนกะจะรู้อะไรเมื่อจะชักเหตุอันหนึ่งมาแสดง จึงกล่าวคาถานี้ว่า สิริ ก็คือความเป็นใหญ่หรือว่าโภคทรัพย์นะย่อมละเสียซึ่งคนเขา ผู้ไม่จัดการงานผู้มีความคิดอย่างคนมีความคิดชั่ว ผู้มีปัญญาสามเหมือนงูลอกคราบเก่าเสียฉะนั้น ข้าพระองค์เห็นความดังนี้จึงกราบทูลว่าคนมีปัญญาเท่านั้นเป็นคนประเสริฐคนเขามียศหาประเสริฐไม่ นะ ไอ้โภคสมบัติทั้งหลายนั่นนะ มันก็จะอยู่ไม่ได้นะถ้ามันไป อยู่ในครอบครองของไอ้คนโง่มันก็จะไม่ทำการงานอะไรนะ แล้วมันก็คิดจะเรื่องชั่วๆทั้งหลายเอาทรัพย์ไปทำอะไรดี ก็ เอาทรัพย์เนาะ ไป แจกจ่าย ให้กับ เหล่าสตรี รูปร่างสวยงามมา บำรุงบำเรอฟ้อนรำขับร้องให้เรามาเป็น นางบำเรอของเราคิดไปนะ เราเอาทรัพย์เหล่านี้นะไปซื้อของบริโภค ซื้อโรงแรมหรูๆซื้อรถ หรูๆซื้ออะไรหรูๆนะ ก็ คิดได้แค่นั้นแหละ หรือว่าเอาทรัพย์เหล่านี้ไปทำอกุศลกรรมบท10ให้มันเจริญรุ่งเรือง ครั้นพระราชาตรัสถามเสนกะว่าจะแก้อย่างไรเสนกะกราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพมโหสถนี้ยังเป็นเด็กรุ่นจะรู้อะไรโปรดฟังเถิดพระเจ้าข้า ทูลชนี้แล้วคิดว่าเราจะทำมโหสถให้หมดปฏิภาณจึงกล่าวคาถานี้ว่า เอาให้ จนกลางกระดานนะเงียบเป็นใบ้ไปเลย ขอจงทรงพระเจริญพวกข้าพระองค์เป็นบัณฑิต5 คน ทั้งหมดรวมทั้ง มโหสถด้วย เคารพบำรุงพระองค์พระองค์เป็นอิสระคือเป็นใหญ่ครอบงำข้าพระองค์ทั้งหลายดุจท้าวสักกะเทวราชผู้เป็นเจ้าแห่งภูตทั้งหลาย ท้าวสักกะก็ต้องเป็นหัวหน้าเทวดาในชั้นดาวดึงส์นะ รวมทั้งชั้นจาตุมหาราชิกา ข้าพระองค์เห็นความดังนี้จึงกราบทูลว่าคนมีปัญญาเป็นคนต่ำช้าคนมีสติเท่านั้นเป็นคนประเสริฐ ได้ยินว่าพระเจ้าวิเทหราชทรงสดับคำของเสนกะนี้แล้วทรงดำริคิดไปเองว่าเหตุการณ์ ที่เสนกะชักมาดีอยู่ถูกต้องนี่ เราเป็นใหญ่ บัณฑิต ทั้งหลายก็ต้องมารับใช้เรา บุตรของเราจะสามารถนำเหตุการณ์อื่นมาทำลายวาทะของเสนกะนี้ได้หรือไม่เนาะ ยกอย่างนี้มาแล้ว อยากจะรู้ปัญญาของมโหสถ ถ้าเป็นเราเราจะตอบยังไงลองคิดดูสิ ก็ไหนว่าปัญญาแน่แล้วทำไมมารับใช้คนเขามียศใหญ่เป็นพระเจ้าแผ่นดินอยู่อย่างนี้ มันจะแน่ได้ยังไง เราเป็นเราเราจะตอบยังไง เมื่อเสนกะชักเหตุการณ์นี้มาคนอื่นเว้นพระโพธิสัตว์เสียที่ชื่อว่าสามารถทำลายวาทะนั้นไม่มี เพราะฉะนั้นพระมหาสัตว์เมื่อจะทำลายวาทะของเสนกะนั้นด้วยกำลังญาณของตน ต้องมีปัญญาเห็นความจริงของเหตุผลชัดเจนนะจึงจะไป ทำลายความ ฉลาดโกงของคนอื่นได้นะ จึงกราบทูลว่าข้าแต่พระมหาราชเจ้าเสนกะนี้เป็นคนเขลาจะรู้อะไร และดูอยู่เฉพาะยศเท่านั้น ไม่ทราบความวิเศษแห่งปัญญาโปรดฟังเถิดพระเจ้าข้า กราบทูลชนี้แล้วจึงกล่าวคาถานี้ว่า คนเขลามียศ เป็นดุจทาสของคนมีปัญญา ในเมื่อกิจต่างๆเกิดมี คนฉลาดย่อมจัดกิจอันละเอียดใด คนเขลาย่อมถึงความหลงพร้อมในกิจนั้น ข้าพระองค์เห็นความอย่างนี้จึงกราบทูลว่า คนมีปัญญาเท่านั้นเป็นคนประเสริฐคนเขลามียศหาประเสริฐไม่